อยากให้ท่านพูดถึงความภูมิใจที่ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นในวันนี้ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นเครื่องสะท้อนนะครับว่า พวกเราศิษย์เก่าของคณะนิเทศศาสตร์นะครับที่ได้รับการประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้จากบุรพ อาจารย์เนี่ยครับให้เราออกไปรับใช้สังคมแล้วก็ดำเนินกิจกรรมต่างๆตามความรู้แล้วก็คุณธรรมที่ได้รับส่งบ่มเพาะมาเนี่ยครับก็เป็นเหมือนกับมหาวิทยาลัยเองก็ยังเฝ้าติดตามการกระทำของพวกเราอยู่นะครับแล้ววันนี้ก็เหมือนกับเป็นการที่จะ นำมาบอกว่าสิ่งที่เราได้กระทำไปนั้นเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งขององค์ความรู้ที่มหาวิทยาลัยได้ประสิทธิ์ประสาทมานะครับก็ถือว่าเป็นความภูมิใจครับแล้วก็เชื่อว่าเป็นความภูมิใจของ นักศึกษามหาวิทยาลัยเกิดในทุกๆคณะด้วยเช่นกันครับ
ครับข้อต่อมานะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรต่อการพัฒนาการเรียนการสอนของมหาวิทยาลัยเกริกและความก้าวหน้าด้านอื่นๆที่ท่านเห็นว่าเป็นการพัฒนาการที่ดีของมหาวิทยาลัยครับ
ครับจากมหาวิทยาลัยเกิดนะครับก็ มีการเรียนการสอนมาก็70 กว่าปีแล้วนะครับในจากเริ่มต้นของโรงเรียนสอนภาษาเล็กๆนะครับก้าวขึ้นมาเป็นมหาวิทยาลัยที่มีการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่องในสมัยที่ผมได้มาศึกษาเนี่ยนะครับก็ถือว่าไปช่วงของการที่มหาวิทยาลัยเกิดนั้นเนี่ยมีสาขาต่างๆเกิดขึ้นมาหลายสาขาแล้วนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยพอมาเห็นวันนี้เนี่ยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ทันยุคทันสมัยมากๆนะครับตั้งแต่การที่มีเรื่องของการเรียนการสอนในระบบของสองภาษามีนักศึกษาต่างชาติที่เดินทางเข้ามาศึกษาร่วมกับนักศึกษาไทยและขณะนี้เองก็กำลังบ่มเพาะเยาวชนนะครับเป็นนักศึกษาที่เกี่ยวข้องกับภาษาอาหรับหรือการทำธุรกิจในเรื่องของเกี่ยวกับประเทศอาหรับซึ่งตรงนี้ครับก็ถือว่าเป็นความทันสมัยแล้วก็เป็นการเตรียมบุคลากรให้สอดคล้องกับการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็นโยบายของประเทศครับ
ครับข้อสุดท้ายนะครับท่านได้นำความรู้และประสบการณ์จากการเรียนการสอนในหลักสูตรของท่านมาพัฒนาต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรของท่านหรือสังคมอย่างไรบ้างครับ
ครับ อันดับแรกเลยก็ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับว่าสิ่งที่ได้จากมหาวิทยาลัยเกิดเนี่ยนอกจากองค์วิชาความรู้แล้วเนี่ยนะครับก็คือได้ในเรื่องของความใส่ใจนะครับอาจารย์ในคณะเองเนี่ยให้ความใส่ใจกับลูกศิษย์แล้วก็ให้ความเมตตานะครับให้ความรักความอบอุ่นเพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกไปจากองค์กรและไปทำงานในองค์กรธุรกิจหรือองค์กรของภาครัฐเองครับเราก็เอาความรู้สึกของการสอนงานความรู้สึกของความห่วงเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยครับที่เอามาใช้นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ยก็คือความมุ่งมั่นนะครับพวกเราเองเวลาที่จะต้องเตรียมสอบก็จะมี การเตรียมการสอนนะที่อาจารย์จะค่อยกันช่วยดูแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ยากลำบากในช่วงเวลาต่างๆแต่อาจารย์ก็สอนให้เรามุ่งมั่นแล้วก็ก้าวเดินไปให้สู่ความสำเร็จให้ได้เพราะฉะนั้นการนำความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่ได้จากการเรียนการสอนในมหาวิทยาลัยเกิดเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็ทำให้พวกเราประสบความสำเร็จยิ่งศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยเกิดนั้น มีเยอะมากที่ประสบความสำเร็จทั้งในภาครัฐเอกชน แต่พวกเราก็จะเป็นคนแบบ เงียบๆหน่อยนะครับไม่ได้มีสีสันโฉงฉาง เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูในแต่ละส่วนงานเนี่ยครับอย่างวันนี้เราจะเห็นว่าศิษย์เก่าเองที่มาจากในหลาย ๆ คณะเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มีส่วนขับเคลื่อนองค์กรธุรกิจองค์กรภาครัฐในหลาย ๆ ส่วนอย่างมีนัยสำคัญทีเดียวครับ